ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผมเองบอสซึ่งวันนี้ เราจะมาร้องเพลงให้ฟัง จีบีดีบีดีดอบดอบแย่แย่ปัญญาอ่อนสัส ไป เราจะไปดู วันนี้ผมจะมาเล่น noob นะครับ เป็น noob level 10นะครับผมอ่ะจะเป็น skin อันนี้นะ skin นี้ผมชอบอยู่นิดนึง แล้วก็ได้เล่นแล้ว ดูครับ นี่อ่ะ วันเรียนด้วย เจวันเอกเหรอ เจเด็กมาทาเกตอ่ะ เท่อะเนี่ยครับ มันเท่อะ เนี่ยโดนเรียบร้อยตายมันตาย โอเคเราจะได้เล่นแล้ว เราผัดไปตอนเล่นเลยละกัน เราจะไปตอนเล่นเลย โอเค เราก็จะได้เล่นแล้วเหลือ15 วิ ถ้าอยากให้ผมเล่นอะไร คอมเมนต์มานะครับ แต่ขอไม่อยากเป็นฆาตกรเพราะกูปิดการเป็นฆาตกรไว้อยู่ ไม่อยากเป็นฆาตกรอ่ะ เพราะถ้าเป็นฆาตกรอ่ะกูกากเกินไม่อยากเล่น ไปเล่นเลย ก็หมดเลยเล่นเป็นนูบแค่นั้นแหละ กูเล่นเป็นนูบแค่นั้นแหละ กูเจอวันเอก ตามชิบหายนะครับ โคตรเท่แต่ทุกคนน่าจะมีแล้วล่ะทุกคนน่าจะมีแล้ว แต่ไม่เป็นไร กูอยากเล่นเฉยๆอะไร โอ้ยขางอ่ะเซิร์ฟปีนั่นแหละ ไม่ใช่ ได้ปะ ก็ขอโทษนะถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะครับถ้าเสียงดังเกิน เดี๋ยวเรามาทำไฟนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาหาไฟกันเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยพี่เจอแล้ว ทำแม่งเฮ้ย ไป เนี่ย นี่เหรอ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้โคตรเก่ง เก่งอะ ไม่ใช่กากเกิน มันไก่นะ ที่จริงอะผมเล่นนู้ไม่ค่อยเก่ง แต่ตอนก่อนนี่เล่นโคตรเก่งแต่ตอนนี้แม่งกากมากตอนนี้เล่นนู้อะ แล้วเราจะไปหาฆาตกรถ้าทำเสร็จ ถ้าทำไฟเสร็จนะ เฮ้ยจะไปเล่นกลางปีได้ไง ปะ ชื่ออะไรกูลืมชื่อ เชนไม่ใช่เชน คือทาม ไม่ใช่ คือทามเกย์รู้เปล่า คือทามเป็นเกย์รู้เปล่า ขอ กูขอ เย้ What เฮ้ย โดนกูเต็ม พี่จ๋า น้ำจะไม่ใช่พี่จ๋า เจ็บไม่ไหวแล้วไม่มีพิซซ่า โอ้ไม่จะ เอ๊ะ เอ๊ะ มา ตัวอะไรเสียว เสียวอ่ะ กินอ่ะกินโอ้ เดี๋ยวไปก่อน ไม่ได้เวล10ก็ถือกูก็ไม่เสีย ตัว เออบอกให้เออ ตาย แล้วก็มีความเร็วให้ด้วย ชนะครั้งแรก ครั้งแรกชนะ โอเคมีเงินอยู่355เงินอยู่355ซื้ออะไรดี ไม่ได้ซื้ออะไร เอา skin อ่ะอันต่อไปเป็น skin อันนี้กัน นี่ skin ในตำละ โอ้น่ากลัวจังเลย อะไรเมื่อกี้ นี่ครับมีกี What the fuck ไม่เป็น อุ้ย skin เดียวกับผมเลยอะแต่ไม่ได้เป็นเพราะว่ากูปิด อย่า เราขอ อ้าว โอ้ โอ้ยอังอังอัง อัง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  กูเจ็บ ไป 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 ชิบหายช่วยกูโอ้ย แค่เฮ้ยสัตว์ สัตว์ อ้า ซิกมาบอยโอ้ย โอ้ย ซิกมา คิน แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ไม่ได้ อ่า No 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 oh my god no อ้าว อ้าว กูตาย ศพกู ไม่เป็นไรยังไงเขาก็ชนะ หมายถึงไม่ใช่เจสันนะหมายถึงผู้เล่นนะ เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยดูสเต็ปเดมาเนี่ยสเต็ปเดมา เนี่ยดูแทงดากอ่ะ เรียบร้อยทำไฟเสร็จแล้วไม่รอดแน่ แล้วเราผ่านไปตอนเล่นเลยนะ โอเค เราก็จะได้เล่นแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็คลิปเก่าๆ อย่าลืมนะครับไอ้แค่นี้ใครเนี่ย สักจอ ลืมบอกผมเปลี่ยน skin แล้วนะ ผมไม่ได้ใช้ skin อันนั้นแล้วนะผมเปลี่ยน skin เป็น ประกาศ ว้าว ไม่ได้ไม่ได้กู โอ้ยกูข้างเย็ดแม็กเด็ดไอ้สัตว์ อ๋อฮะ อ๋อ ไม่นะ กูก็นูบได้เว้ย ไก่ มึงเข้าใจไหม หน้าหี กูจะตายห่าเนี่ย กูต้องการยา ไม่มีเมดิก กูต้องการเมดิก ต้องการยา ต้องการยาเดี๋ยวนี้ ข้อยต้องการยา กูต้องการยา กระโดดกูอีก อย่าเพิ่งฆ่ากู กูไอ้ โอ้ ตัวกูติดบั๊กเลย โอเค ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง ไว้ว่าเจอใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่
กูโดนฆ่าคนแรก โอ้ย